สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ เป็นการต่อยอดจากบัวเมตตาการมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นเบอร์ 2 ขนาดความยาวที่ 110 เซนติเมตรค่ะ ความยาวที่ 110 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นค่ะพับริบบิ้นนะคะ พับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3 เซนติเมตรเลยค่ะ แบบนี้นะ และหลังจากนั้นเราจะกดด้านนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลยนะคะ และแบบนี้นะพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐาน4กันค่ะ วิธีการนะคะ เตรียมริบบิ้นก่อน2เส้นทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ เส้นที่1นะคะ ห่วงที่1ก็ได้ เป็นด้านซ้ายมือห่วงที่2ขวามือ เอาห่วงที่2คล้องห่วงที่1แบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนทั้ง4เส้นเลยนะ เส้นถัดไปค่ะ นี่นะ เส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้เลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายค่ะทำเป็นห่วงมาเลยนะคะ ทำเป็นห่วงมาสอดจากทางซ้ายเข้าห่วงที่1แบบนี้ค่ะ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้แล้วล้วงเข้าตรงกลางแบบนี้ เพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะ ดึงให้กระชับค่ะ เรียบร้อยนะคะ ในการทำฐาน4ขั้นตอนถัดไปเราจะแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นนะคะ จับเส้นด้านขวาเส้นเดียว เส้นด้านบนนะคะ ของฝั่งขวาพับเฉียงมาไว้ตรงกลางตรงนี้ระหว่าง2เส้นนี้นะคะ กดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ เส้นถัดไปนะ เป็นเส้นด้านบนค่ะ พับเฉียงทับลงมา แบบนี้ เส้นถัดไปจากทางซ้ายค่ะ พับเฉียงทับลงมา สุดท้ายจากด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดใต้ริบบิ้นเส้นนี้ แบบนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนถัดไปทำส้มค่ะ หยิบขึ้นมาก่อน1เส้นแบบนี้ เป็นเส้นที่1แบบนี้ เส้นถัดไปหยิบบนขวาค่ะ หยิบบนขวาเป็นแบบนี้ค่ะ ทับขึ้นมา3ทับขึ้นมานะคะ เส้นที่3นะ เส้นที่4ค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้ จับเส้นด้านในสุดวางลงนะคะ ระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ โค้งค่อยทับขึ้นมาแบบนี้นะ เส้นถัดไปนะคะ ถัดไปนะ พอมี4ค่ะวางลงนะคะ แล้วก็ล่างขึ้น นะ จับแน่นๆนะ พอมี4วางลงค่ะ ล่างขึ้นนะคะ เส้นด้านล่างนะคะ พอมี4ค่ะวางลง ล่างขึ้น พอมี4วางลงหมดแล้วนะคะ ด้านล่าง ยกขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นใช้มือหนีบไว้นะคะนำเส้นด้านในค่ะสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ ด้านบนเราจะมี3นะ เราจะเอาเส้นด้านในก่อนนะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวค่ะ แบบนี้ ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ เส้นถัดมาค่ะ ห่วงแรกและก็ห่วงที่2ค่ะ ห่วงแรกและก็ห่วงที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ห่วงแรกห่วงที่2และก็ห่วงที่3นะคะ สอดลอดให้ได้3ห่วงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นดึงให้กระชับเข้ามาค่ะ แบบนี้นะ ทำให้กระชับเข้ามา สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ดอกนี้ก็สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เช่นกันค่ะ แบบนี้นะ ตัวนี้บิดผิดทาง โอเค เราจะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ เรามาดึงฝั่งนี้ให้กระชับนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะข้าม3นะ เริ่มเส้นนี้ค่ะ เราจะนับ1นับ2นับ3เราจะเอาเส้นนี้โค้งมาลงช่องนี้นะคะ โดยข้าม3เส้นนี้นะ แบบนี้ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวา โดยข้ามริบบิ้น3เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ ก็โค้งข้าม3มาเลยนะคะ ข้าม3มาเลย เส้นถัดไปเส้นนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้นะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เหลือ3เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็โค้งมาปกติแต่ว่าปลายริบบิ้นเราจะสอดนะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นนี้เส้นที่อยู่ด้านในสุด ก็คือเส้นแรกที่เราโค้งข้าม3นั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งมา โค้งมาสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ แบบนี้ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้น1 2 3ค่ะ แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆและสอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะทุกคน ดึงให้กระชับเบาๆแล้วสอดเก็บริบบิ้น วิธีการโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ หน้าเส้นของตัวเองนะคะ สอดลอดไปเลยค่ะ สอดลอดไปเลยนะ ลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ 1 2 3นะคะ แบบนี้ค่ะ สอดแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เตรียมริบบิ้นเลยค่ะทุกคนเตรียมริบบิ้นกากเพชรนะคะถ้าเราอยากสลับสีหรือเราใช้เส้นเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องสลับสีแม่นิดจะใช้สีนี้นะคะ ลองใช้เขียวชมพูดูนะคะ กากเพชรอยู่ด้านนอกนะคะ อย่างนี้นะหันประกบกันและสอดแบบนี้นะคะ ถ้าสอดยากนะคะ เราจะต้องตัดปลายริบบิ้นแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน แบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านก็ได้หรือด้านเดียวก็ได้สอดลงไปเลยค่ะ ส่วนความยาวของริบบิ้นกากเพชรนะคะ อย่าเพิ่งตัดค่ะ ค่อยวัดนะคะ วัดมาเลย วัดความยาวตามปลายริบบิ้นที่เหลือเลยค่ะ แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ประกบกันเรากด stop คลิปไปก่อน กด stop คลิปไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสอดให้ครบทั้ง8เส้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนที่สอดเสร็จนะคะ ก็สอดครบทั้ง8เส้นนะคะ ทุกคนในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะมาสอดริบบิ้นกันนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการเดี๋ยวต้องเตรียมริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งก่อนนะคะ เตรียมริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งแบบนี้ แบบนี้นะ ไม่ได้จะสอดนะคะ สอดลอดนะคะ ลอด3เส้น สังเกตไหมคะ สังเกตเห็นเนาะ ลอด1 ลอด2 ลอด3 เราจะหยิบเส้นที่อยู่ตรงกลางค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ เอานี้ขึ้นมา นี่ค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นเข้ามาแบบนี้ โค้งเป็นวงกลมเข้ามาแบบนี้ แต่ว่าปลายริบบิ้นจะอยู่ด้านซ้ายของเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราหยิบนะ แล้วนะคะ สอดย้อนกลับขึ้นไปตามปลายริบบิ้นที่เราสอดลงมา ถ้าเราไม่สอดริบบิ้นลงมาตรงนี้เราจะสอดยากนิดนึงนะคะ ฉะนั้นเราต้องสอดริบบิ้นลงมาก่อน เพื่อนำทางนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ดึงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เส้นถัดไปจะเป็นเส้นนี้ สอดลงมาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราสอดเส้นนี้แล้วก็ เรียงมาทางซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ จะหยิบเส้นนี้นะ เอาเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ โค้งเหมือนเดิม โค้งให้ได้เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วสอดค่ะ แบบนี้นะ ขึ้นไป ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ ค่อยๆทำไปค่ะทุกคน ไม่ยากนะคะ เหมือนจะยากแต่ไม่ยากค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอสอดครบทั้ง8เส้นเราค่อยมาดึงให้กระชับเข้ามาอีกทีนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ค่อยๆทำไปค่ะทุกคน ใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนเดี๋ยวดอกออกมาไม่สวยนะคะ แบบนี้นะเหลือ1เส้นนะคะ สอดให้ตรงนี่ค่ะเหลือเส้นนี้ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะสอดครบเรียบร้อยทั้ง8เส้นด้านบนจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านล่างจะเป็นแบบนี้เราดึงจากทางด้านล่างก็ได้ค่ะดึงจากทางด้านล่างก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะดึงให้กระชับแบบนี้นะกระชับแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะทุกคนไม่ต้องแน่นมากนะ ประมาณนี้ค่ะให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ นี่เมื่อดึงกระชับเท่าๆกันแล้วนะคะทุกคน เราจะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้สำหรับในขั้นตอนถัดไปนะคะเราทำเกสรตรงกลางยกขึ้นมาเลยค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ สอดลอดใต้เส้นนี้ จะลอดริบบิ้น3เส้นนะเดี๋ยวแม่นิดจะสอดนำร่องให้ดูก่อน สอดใต้เส้นนี้นะเราจะโค้งเส้นนี้มาสอดใต้เส้นนี้ก็คือสอดแบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้สอดให้เอียง เอียงให้ได้ลอดริบบิ้น3เส้นนะแบบเอียงอย่างนี้เลย เอียงลอด3เส้นนะเห็นไหมเห็นไหม1 2 3เห็นไหมคะปลายริบบิ้นทะลุออกมา นี่ค่ะ สอดเอียงลอดให้ได้3เส้นถ้าเราเอียงไม่เยอะนะคะลอด2ไหมไม่ออกลอด1ไม่ออกจะต้องลอด3เท่านั้นค่ะลอด3ถึงจะออกนะคะ ต้องหารูของตัวเองให้เจอค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลย โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะแล้วก็สอดเลยค่ะสอดใต้เส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะเห็นไหมออกมาแล้ว แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ มาได้ประมาณนี้ก่อนนะแบบนี้ค่ะเส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ ก็สอดลอดใต้เส้นนี้มาเลย ใต้เส้นเขียวนะคะ แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นจะต้องมาตรงนี้นะคะเราได้เส้นแรกแล้วเส้นถัดไปจะต้องมาออกตรงนี้นะ สอดให้ตรงๆเลยค่ะ สอดให้ตรงๆช่องเขาเลย เห็นไหมไม่ยากเลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะค่อยๆดึงมาค่ะแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีนึง ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะมันติดกันเราดึงกลับ นี้นะเดี๋ยวค่อยมาดึงอีกทีนึงแล้วกันค่ะแบบนี้นะ แบบนี้หรือเราจะดึงมาให้แบบให้อยู่ในวงกลมเลยก็ได้วงกลมของผลส้มเส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะ สอดใต้เส้นเขียวมาเลยค่ะ แล้วช่องที่เขาจะออกก็คือช่องนี้นะ สอดให้ตรงๆเลยค่ะแบบนี้ ดึงมาเลย ให้ได้ประมาณนี้ค่ะเส้นถัดมาเป็นเส้นนี้นะ สอดใต้เส้นเขียวค่ะ หาช่องออกของเขาเลยนี่ค่ะเห็นไหม แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดไปเส้นนี้ค่ะ เราก็สอดใต้เส้นเขียวนะคะ เดี๋ยวนะจับใหม่ก่อนนี่ เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะ สอดใต้เส้นเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะเส้นถัดมาค่ะ นี่ออกมาแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายสอดใต้กลีบนี้นะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถอยมาด้วย เพราะว่ามันจะเหนืดใส่กันเราต้องหยิบตรงนี้จับวงนี้ไว้ด้วย เป็นกากเพชรมันจะเหนียวใส่กันมันจะออกมาด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดครบแล้วเราก็มาดึงค่ะดึงนะคะเราจะดึงเส้นนี้เรามาจับตรงนี้ไว้ด้วย เห็นไหมมันจะไม่ถอยมานะคะทุกคนถ้าสังเกตเห็นว่าตรงนี้เราถอยออกมาวิธีแก้นะคะทุกคนวิธีแก้เราก็หยิบอย่างนี้ค่ะใช้มือเลยก็ได้ค่ะดึง ด้านนี้เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะขึ้นมาด้วย เห็นไหมกระชับ อีกทีนึงนะคะ เนื่องจากเป็นกากเพชรเวลาสอดก็อาจจะถอยด้วย เดี๋ยวเราดึงเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนให้กระชับเข้ามาให้เท่าๆกันก่อนนะคะ หมดแล้วโอเคได้ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาดึงกลีบให้กระชับเข้ามาอีกนิดนึง เราจะดึงเส้นนี้นะคะมันจะกระชับเส้นนี้เนาะเรามาจับตรงนี้ไปเลย เห็นไหมไม่ได้จับตรงนี้แต่ดึงเส้นนี้นะดึงเส้นนี้นะ จับไว้เอาโอเคเอาประมาณนี้นะคะเอาประมาณนี้นะ มาดึงเส้นนี้ นะคะ จับเส้นนี้ไว้ดึงเส้นนี้ เห็นไหมคะ ดึงเส้นนี้นะแต่นิ้วโป้งเราเห็นไหม กดไว้เพื่อไม่ให้ถอยกลับมาด้วย แบบนี้นะ เอาประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะ ดึงเส้นนี้นะ แบบนี้ค่ะ ดึงเส้นนี้แต่จับเส้นนี้ไว้ เรียบร้อยค่ะ โอเคไหมเท่ากันหรือยังเอ่ยกลีบเท่ากันหรือยังเอ่ย เอาประมาณนี้นะคะทุกคนแบบนี้นะโชว์ตรงนี้เยอะๆก็จะได้เห็นลวดลายข้างในด้วยเนาะในขั้นตอนถัดไปค่ะเราจะทำกลีบด้านข้างกันเลยนะคะวิธีการค่ะนะคะเราจะยกกลีบขึ้นมาก่อนนะแบบนี้ ยกขึ้นมานะแบบนี้ กดไว้เลยก็ได้แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นบิดกลับอย่างนี้ค่ะ หมุนแบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะให้ได้แบบนี้เหมือนทำกลีบแหลมค่ะแต่ให้หักขึ้นมานิดนึงหลังจากนั้นก็บิดค่ะ บิดแล้วข้ามข้ามแล้วสอดนะคะ นี่นะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะเราล็อกไว้แล้วข้ามมาสอดตรงนี้กดตรงนี้ลงเบาๆนะคะเพื่อให้เห็นที่สอดนะ แบบนี้ค่ะกดฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะทุกคน ทำให้เหมือนกันนะคะให้ครบทั้ง8เส้นเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดึงจัดกลีบอีกทีนึงนะ ประมาณนี้นะคะให้ได้ประมาณนี้ก่อนนะ ทำเหมือนกันเลยค่ะยกขึ้นมากดนิดนึงและบิดแบบนี้ บิดให้ได้มุมแหลมแบบนี้นะคะแล้วก็บิดแบบนี้ข้ามแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายจะต้องสอดเข้าไปที่กลีบแรกด้วย แบบนี้ค่ะ สอดไปที่กลีบแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยสอดเข้าไปในกลีบนี้ ถ้ามองไม่เห็นหรือว่าสอดไม่ถนัดให้ใช้แหนบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ถ้าไม่ถนัดใช้แหนบเลยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้น พลิกกลับด้านมาดูจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เรามาดึงจัดกลีบให้กระชับลงมานิดนึง ประมาณนี้นะ เรียบร้อยนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะสอดย้อนกลับขึ้นมาแบบนี้ โค้งแบบนี้นะคะ เพื่อทำกลีบชั้นที่2นะคะ บังคับปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาดูได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะทำกลีบชั้นที่2กันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นิดจะพาทำกลีบชั้นที่2แบบนี้นะคะทำไปแหละเหมือนกัน แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ บิดแบบนี้เอาลงมาสอดตรงนี้นะคะ ลงมาสอดตรงนี้นะ บิดแบบนี้แล้วนะบิดแบบนี้แล้วนะคะ จับตรงนี้ลงมาแล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดหรือมันแน่นไปนะคะ ให้ใช้แหนบช่วยเลยนะคะ ใช้แหนบก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้ใช้แหนบ เพราะว่าของเราแน่นไปนะคะ สอดเยอะแล้วจะเริ่มแน่นค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้ทำกลีบแบบนี้ แบบนี้เป็น2ชั้นนะคะ เดี๋ยวทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บิด แล้วก็สอดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ไปกดทับกลีบแล้วใช้แหนบช่วยเลย เพราะว่ามือเราใหญ่นะคะ แบบนี้ค่ะ เราได้กลีบเขียว2ชั้นแบบนี้ ทำให้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดไว้ ใช้แหนบช่วยดัน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลีบให้เท่าๆกันอีกทีนึงนะคะ ตอนที่สอดเสร็จนะ เดี๋ยวสอดเสร็จจะให้ดูผลงานสวยมาก กลีบใหญ่ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นพลิกกลับด้านมาดู ว้าวนะคะ ว้าวมากเลยนะคะจัดกลีบให้สวยงามเท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะ อันไหนดึงแน่นไปเราก็ขยับออกนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาดูค่ะ ว้าวเลยนะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราสอดเก็บริบบิ้นค่ะปลายริบบิ้นเราเหลือเยอะนะคะ ลองวัดดูค่ะ ไม่ให้ทะลุขึ้นไปนะคะ ให้ตัดประมาณนี้นะ ประมาณ3เซนติเมตรค่ะ ให้เหลือประมาณ3เซนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วสอดเก็บเลยค่ะ แบบนี้นะ เห็นไหมคะ สอดเก็บแบบนี้เรียบร้อยค่ะ ตัดออกให้ครบทั้ง8เส้นก่อนก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยสวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ